สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวเงินเกษตรกรบัตรคนจนอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับสำหรับวันนี้วันที่ 25 พฤศจิกายน 2565 ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกท่านนะครับที่ได้รับการโอนเงินในรายจังหวัดที่มีกำหนดการโอนเงินวันนี้นะครับซึ่งหลายท่านก็คอมเมนต์แล้วนะครับว่าเงินเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บางท่านก็อาจจะยังไม่เข้าก็รออัปเดตการทยอยโอนเงินนะครับเพราะธกส.ก็ดำเนินการโอนเงินให้คุณผู้ชมนะครับทุกท่านเนี่ยนะครับทุกวันนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับเขาก็ดำเนินการทยอยให้ตลอดเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะโอนทีเดียวมันไม่สามารถทำได้เนื่องจากว่าพี่น้องเกษตรกรชาวนาเยอะมากนะครับทั่วประเทศเลยนะครับเขาก็ต้องดำเนินการโอนเงินทยอยให้นะครับทีนี้เขาโอนจบให้แน่นอนนะครับอาจจะล่าช้าสักวันหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับในบางท่านนะครับบางคนก็ได้ตรงเลยนะครับทีนี้นะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับแอดมินนะครับมี2เรื่องนะครับที่เอามาอัปเดตรวมกันแล้วก็คุณผู้ชมยึดเป็นข้อมูลเลยครับเรื่องแรกก็คือการดำเนินการโอนเงินนะครับในภูมิภาคที่เหลืออยู่ไม่ว่าจะเป็นภาคอีสาน ภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกภาคใต้นะครับที่มีในส่วนของการโอนเงินตารางการโอนเงินที่เหลืออยู่ก็คือวันที่ 26 วันที่ 27 แล้วก็วันที่ 28 พฤศจิกายน 2565 หรือว่าเป็นวันที่ 3 วันที่ 4 แล้วก็วันที่ 5 วันสุดท้ายของธกส.ดำเนินการโอนเงินรอบแรกนะครับที่มีการเคาะอนุมัตินั่นเองทั้งเงินส่วนต่าง ประกันรายได้ข้าวงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 6ข้าว 5 ชนิดนะครับแล้วก็เงินค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวหรือค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละ 1,000 บาทนั่นเองนะครับซึ่งเขาดำเนินการโอนเงินให้จนครบนะครับตามตารางการจ่ายเงินนี้เลยนะครับแอดมินก็นำมาแจ้งนะครับตารางจ่ายเงินตั้งแต่วันที่ 26 27 28 นะครับรวบรวมทุกจังหวัดที่จะได้รับการโอนเงินนะครับซึ่งก็ขอเน้นย้ำว่าทุกจังหวัดนี้นะครับก็คือโอนทุกอำเภอนะครับส่วนในเรื่องของการจ่ายเงินนัดเป็นตารางจ่ายเงินนะครับแต่ละตำบลนั้นนะครับอยู่ที่ทาง ชาวนาที่รับเงินผ่านธกส.โดยรับเป็นเงินสดนั่นเองนะครับทีนี้แอดมินมีแนบตรงท้ายก็จะเป็นในส่วนของการอธิบายเงินส่วนต่างข้าวหลายท่านยังมึนงงหลายท่านยังไม่เข้าใจนะครับขอให้ฟังด้วยนะครับฟังแล้วก็เป็นข้อมูลนะครับแล้วก็ยึดเป็นข้อมูลเลยตั้งแต่งวดที่1ถึงงวดที่6นะครับ1ก็คือฟังว่าท่านเนี่ยนะครับเก็บเกี่ยววันไหนแล้วท่านจัดอยู่ในกลุ่มงวดที่เท่าไหร่2คือชนิดข้าวของท่านเนี่ยนะครับที่อยู่ในงวดนั้นๆน่ะได้ส่วนต่างหรือไม่ถ้าไม่ได้คือไม่ได้นะครับถ้าได้ก็คือก็มาดูกันว่าได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ต้องไปเข้าสูตรคำนวณเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยนะครับแอดมินจะแจ้งเกี่ยวกับเรื่องของการอัปเดตนะครับจะทำให้ดูเรื่องของสูตรคำนวณว่าคำนวณอย่างไรสำหรับส่วนต่างข้าวนะครับอันนี้ก็ขอให้เป็นข้อมูลไปก่อนนะครับทีนี้เดี๋ยวแอปนะครับ จะลงข้อมูลให้ในวันนี้แหละนะครับสำหรับเรื่องของการคำนวณส่วนต่างข้าวนะครับจะได้เข้าใจแล้วก็ที่ไปที่มาว่าส่วนต่างข้าวทำไมได้น้อยนะครับก็จะอธิบายให้ฟังนะครับทีนี้เราไปดูกันเลยครับตารางการโอนเงินแต่ละภูมิภาคนะครับแต่ละจังหวัดในช่วงที่เหลือก็คือวันที่26 27 28 พฤศจิกายน 65ธกส.ดำเนินการโอนเงินให้แล้วก็เงิน ส่วนต่างข้าวงวดที่1ถึงงวดที่6อธิบายท้ายคลิปอย่างชัดเจนครับไปดูกันเลยครับ วันที่3ของการโอนเงินรอบแรกของธกส.นะครับ ก็จะมีดำเนินการโอนเงินโซนภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเช่นเดิมครับได้แก่ขอนแก่นสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์นครราชสีมายโสธรย้ำขอนแก่นสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์นครราชสีมาและยโสธร ซึ่งการโอนเงินวันนี้ครับเกษตรกรจะได้รับ การโอนเงินให้ 978,459 รายนะครับจำนวนเงิน 11,037 ล้านบาท นี่คือวันที่3ของธกส.โอนเงินตรงกับวันที่26พฤศจิกายน2565นั่นเองครับ ต่อมาครับเป็นวันที่4ของธกส.ในการโอนเงินนะครับวันที่4ของธกส.ในการโอนเงินจะตรงกับวันที่27พฤศจิกายน2565โอน ทางโซนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเช่นเดิมหรือภาคอีสานนั่นเองก็คือจังหวัดบึงกาฬหนองบัวลำพูหนองคายมุกดาหารสุรินทร์บุรีรัมย์ชัยภูมิและศรีสะเกษย้ำ บึงกาฬ หนองบัวลำพู หนองคายมุกดาหารสุรินทร์บุรีรัมย์ ชัยภูมิและศรีสะเกษ โอนเงินวันนี้นะครับให้เกษตรกร 980,489 ราย จำนวนวงเงิน 11,369 ล้านบาทครับ นี่คือการโอนเงินวันที่4ของ การโอนเงินของธกส.รอบแรกนะครับซึ่งสำหรับในส่วนของการโอนเงินนี้นะครับ ก็จะตรงกับวันที่27พฤศจิกายน2565นั่นเองครับ และวันสุดท้ายวันที่5ของรอบแรกที่ธกส.ดำเนินการโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ก็รวมกันถือได้ว่าทั้งประเทศเลยครับมีทั้งภาคอีสาน มีทั้งภาคกลางมีทั้งภาคตะวันออกภาคตะวันตกแล้วก็ภาคใต้ มีดังนี้ครับ วันที่5ของการโอนเงินนะครับซึ่งจะตรงกับวันที่28พฤศจิกายน2565เป็นวันที่5ของการโอนเงินรอบแรกของธกส.นะครับซึ่งก็จะประกอบด้วย ภาคอีสานคือจังหวัดเลยและอำนาจเจริญครับย้ำภาคอีสานจังหวัดเลยและอำนาจเจริญส่วนภาคกลางพระนครศรีอยุธยานนทบุรีอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทปทุมธานีสระบุรีลพบุรีย้ำพระนครศรีอยุธยานนทบุรีอ่างทองสิงห์บุรีชัยนาทปทุมธานีสระบุรีลพบุรี ส่วนภาคตะวันออกนะครับจะโอนที่จังหวัดชลบุรีฉะเชิงเทรานครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีสระแก้ว แล้วก็สมุทรปราการแล้วก็ตราดย้ำชลบุรีฉะเชิงเทรานครนายกปราจีนบุรี ระยองจันทบุรีสระแก้ว สมุทรปราการและตราด ส่วนภาคตะวันออก ภาคตะวันตกนะครับภาคตะวันตก โอนที่ราชบุรีนครปฐมกาญจนบุรีสุพรรณบุรีเพชรบุรีสมุทรสาครสมุทรสงครามประจวบคีรีขันธ์ โอนภาคตะวันตกราชบุรีนครปฐมกาญจนบุรีสุพรรณบุรีเพชรบุรีสมุทรสาคร สมุทรสงครามประจวบคีรีขันธ์ และโอนภาคใต้ ชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีกระบี่พังงาภูเก็ตนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาตรังสตูลปัตตานียะลานราธิวาส โอนทางภาคใต้คือชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีกระบี่พังงาภูเก็ตนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาตรังสตูลปัตตานียะลาและนราธิวาสโอนเกษตรกรวันที่ 5 วันที่ 28 พฤศจิกายน 65 ทั้งหมด 546,458 รายจำนวนเงิน 7,345 ล้านบาท ทีนี้นะครับมาดูในส่วนของการอธิบายเงินส่วนต่างข้าวแต่ละชนิดกันครับงวดที่ 1 ถึงงวดที่ 6 นะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยครับสำหรับงวดที่ 1 นะครับ
ต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเพาะปลูกแล้วจ้างเก็บเกี่ยวนะครับก่อนวันที่ 15 ตุลาคม 65 นะครับซึ่ง ข้าวที่ไม่ได้ส่วนต่างสำหรับงวดที่ 1 ก็คือข้าวเปลือกปทุมธานี ราคาเกินเป้าหมายครับ ข้าวที่ได้ส่วนต่างคือข้าวเปลือกเจ้า ได้ที่ 416.80 บาทต่อตันและข้าวเปลือกเหนียวได้ที่ 859.90 บาทต่อตัน นี่คืองวดที่ 1 นะครับ ต่อมาครับงวดที่ 2 งวดที่ 2 ต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรปลูกข้าวนะครับแล้วก็คาดว่าจะแจ้งเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 15 ถึง 21 ตุลาคม 65 โดยที่งวดที่ 2 นะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่และข้าวเปลือกปทุมธานีไม่ได้ส่วนต่างครับเพราะว่าราคาสูงกว่าเป้าหมายครับ ราคาสูงกว่าเป้าหมายก็คือราคาเกณฑ์กลางสูงกว่าราคาประกันรายได้นั่นเองครับส่วนข้าวเปลือกเจ้ากับข้าวเปลือกเหนียวได้ส่วนต่างครับโดยข้าวเปลือกเจ้าได้ส่วนต่างอยู่ที่ 444.68 บาทต่อตันและข้าวเปลือกเหนียว ได้ส่วนต่างอยู่ที่ 393.53 บาทต่อตันครับ นี่คืองวดที่2ครับต่อมางวดที่3ครับ งวดที่3ต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร ปลูกข้าวนะครับแล้วก็แจ้งคาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่22ถึง28ตุลาคม65ซึ่งมีชนิดข้าวข้าวเปลือกหอมมะลิข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่และข้าวเปลือกปทุมธานีไม่ได้ส่วนต่างครับ ข้าวที่ได้ส่วนต่างคือข้าวเปลือกเจ้าและข้าวเปลือกเหนียวนะครับโดยที่ข้าวเปลือกเจ้านั้นนะครับได้ส่วนต่างงวดนี้ 448.12 บาทต่อตันข้าวเปลือกเหนียวได้ส่วนต่างในงวดนี้อยู่ที่ 280.60 บาทต่อตันครับ มาที่งวดที่4ครับงวดที่4นะครับต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวระบุคาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่29ตุลาคมถึง4พฤศจิกายน65โดยที่ข้าวเปลือกหอมมะลิข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ และข้าวเปลือกหอมปทุมธานีไม่ได้ส่วนต่างครับเนื่องจากว่าราคาสูงกว่าราคาเป้าหมาย ข้าวที่ได้ส่วนต่างนะครับก็จะเป็นข้าวเปลือกเจ้าแล้วก็ข้าวเปลือกเหนียวครับ ข้าวเปลือกเจ้า งวดนี้ได้ส่วนต่างอยู่ที่ 467.37 บาทต่อตันส่วนข้าวเปลือกเหนียวนะครับได้ส่วนต่างงวดนี้อยู่ที่ 17.06 บาทต่อตันได้น้อยมากนะครับ นี่คืองวดที่4นะครับต่อมางวดที่5ครับ งวดที่5ต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่5ถึง11พฤศจิกายน65โดยที่ ข้าวเปลือกหอมมะลิข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่จะไม่ได้ส่วนต่างครับข้าวที่จะได้ส่วนต่างวันนี้คือข้าวเปลือกปทุมธานีข้าวเปลือกเจ้า แล้วก็ข้าวเปลือกเหนียวก็ไม่ได้ส่วนต่างด้วยนะครับ มีข้าวเปลือก2ชนิดที่ได้ส่วนต่างคือข้าวเปลือกปทุมธานีแล้วก็ข้าวเปลือกเจ้าครับ โดยที่ข้าวเปลือกปทุมธานีนั้นนะครับจะได้ส่วนต่างอยู่ที่ 125.96 บาทต่อตัน ส่วนข้าวเปลือกเจ้าจะได้ส่วนต่างอยู่ที่ 532.14 บาทต่อตันครับนี่คืองวดที่5และงวดที่6ครับงวดสุดท้ายครับ ที่มีการเคาะรอบแรกนะครับก็คือสำหรับงวดที่6ต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวแล้วก็คาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่12ถึง18พฤศจิกายน65 สำหรับงวดนี้นะครับข้าวที่ไม่ได้ส่วนต่างมี2ชนิดครับก็คือข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่และข้าวเปลือกเหนียวครับย้ำข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่และก็ข้าวเปลือกเหนียวไม่ได้ส่วนต่างนะครับข้าวที่ได้ส่วนต่างก็คือข้าวเปลือกหอมมะลิได้ส่วนต่างอยู่ที่ 396.53 บาทต่อตัน ข้าวเปลือกปทุมธานีได้ส่วนต่างอยู่ที่ 433.19 บาทต่อตันและข้าวเปลือกเจ้าได้ส่วนต่างอยู่ที่ 629.91 บาทต่อตัน นี่คืองวดที่6นะครับนี่คือรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของเงินส่วนต่างข้าวแต่ละงวดนะครับแอดมินก็นำมาแจ้งข่าวให้ทราบโดยทั่วกันนะครับก็เสียใจด้วยสำหรับท่านใดที่ไม่ได้ส่วนต่างนะครับแล้วก็ดีใจด้วยกับท่านใดที่ได้ส่วนต่างนะครับซึ่งราคาเกณฑ์กลางก็น่าเห็นใจพี่น้องชาวนาอยู่เหมือนกันเพราะว่าบางพื้นที่ก็ราคาต่ำจริงๆนะครับบางพื้นที่ก็มีราคาสูงนะครับรัฐน่าจะนำมาเฉลี่ยกันนะครับส่วนเงินไร่ละ 1,000 บาทค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพข้าวหรือค่าเก็บเกี่ยวข้าวนั้น ได้ทุกคนแน่นอนเนื่องจากว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการปลูกข้าวนั่นเองครับนี่คือข้อมูลข่าวสารสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับอัปเดตตารางการจ่ายเงินแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของเงินส่วนต่างข้าวครับ และติดตามคลิปต่อไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับโดยเฉพาะการกดกระดิ่งจะได้รับทราบนะครับการอัปเดตคลิปซึ่งจะแจ้งข่าวเกี่ยวกับเรื่องของตารางการโอนเงินนะครับ อีกหลายๆงวดนะครับคุณผู้ชมรอติดตามได้เลยครับสำหรับเนื้อหาข่าวสารนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ